เอาตรงๆผมมีคำถาม 2 อย่างนะ อย่างแรกเลยคือแบบนี้เนี่ย มันดังได้ยังไง แล้วคำถามที่2นะฮะคือไอ้มีมแบบนี้เนี่ยมันดังได้ยังไงตั้งแต่แรก <coughs> ก็วันนี้เรามาอยู่กันใน map Battle Italian Brainrot นะฮะ ซึ่งมันเป็นแบบที่เกี่ยวกับมีมมีมหนึ่งนะ ที่ชื่อรวมๆเนี่ยมันคือ Italian Brainrot คือมันแทบจะกลายเป็น Skibidi ยุคใหม่ไปแล้วอะคือแบบมันคือภาพ AI สักอย่างที่ผสมไปด้วยเนื้อเรื่องเก่าๆที่บรรยายโดยแบบ AI ภาษาอิตาลี ซึ่งสำเนียงการพูดของมันเนี่ยยิ่งฟังยิ่งเพลีย
Capu cappuccino assassino! Assassini cappuccini!
แล้วก็ผสมกับการตัดต่อสุดจ้าบนะฮะจนกลายเป็นมีมระดับโลกตอนนี้นะ มันเคยมีคำหนึ่งที่บอกกันนะฮะว่า Gen Alpha นี่คือจะเป็น gen ที่ค่อนข้างดูมากๆ เพราะว่าติดแบบ brainrot อะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันเป็นแค่ Skibidi ซึ่งผมก็แบบพอเข้าใจได้มันก็แค่เนื้อเรื่องอ่ะมันแบบมันไม่ได้จริงจังขนาดนั้น มันก็การ์ตูนเด็กได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ย โอ้ผมว่าดูมาละอ๋อแล้วก็ด้วยสาเหตุบางอย่างนะฮะไอ brainrot แบบนี้เนี่ยบางตัวละครคำอธิบายมันค่อนข้าง dark มากนะ อย่างเช่น
Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina. Non crede in Allah e ama le bombe.
แต่เอาเป็นว่าเราข้ามเรื่องนั้นไปแล้วกันนะ ส่วนมากเนี่ยตัวที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นแบบพวกมีมฮาๆนั่นแหละ มันไม่ได้มีอะไร dark มากหรอก ก็ไปสัมผัสประสบการณ์ brainrot กันนะฮะ ซึ่งแบบนี้ถ้าเกิดคุณเจอนั่นอะไรแบบนี้เนี่ยแน่นอนนะฮะมันดู cash grab มากๆ ซึ่งก็ใช่แหละ แต่ว่าเราช่างมันแล้วกัน เรามาเน้น gameplay กันดีกว่า โดยแบบนี้นะฮะมันจะ gameplay คล้ายๆกับ pick a side นะ คือแบบเลือกข้างแล้วก็พอแบบเกิดผลสรุปไปแล้วเนี่ยก็จะทำการเอาอาวุธมานั่งตีกันแบบนี้ ซึ่งพี่จะตีกันอีกนานไหมโอเคขอบคุณมากเอามาเริ่มตาต่อมากันนะฮะ มีตาลาลิโดตาลาลาไอตัวนี้ดังมากผมบอกเลย มันอยู่ทุกที่อ่ะ เป็นแบบฉลามใส่รองเท้าสักอย่างแล้วก็นี่บอมบากานีกุซินีอะไรเลือกข้าง ผมไม่ต้องการแบบเป็นข้างดังอ่ะ ผมอยากอยู่กับเครื่องบินอ่ะ เครื่องบินที่จะตายอ่ะ ไอตัวนี้มันเป็นญาติกับไอตัว dark ที่ผมเคยบอกเมื่อกี้นะ ใช่ทุกคนผมไปนั่งดูมาแป๊บหนึ่ง แต่ผมแบบปิดไปหลังจากสามตัวแรกเพราะว่ารู้สึกมีคำถามในชีวิตมากๆนะฮะ oh my god แล้วมันมีเยอะมากเลยนะ มาเนี่ย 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 มา แล้วเราตีเบามากอ่ะ แล้วแบบเราเป็นแค่ไม้เบสบอลไอ้นี่มาแบบมาเป็นดาบเอ็กคาลิเบอร์เลยอ่ะตีเข้าไปอ่ะจะตายแล้วอ่ะตีเข้าไปอีกตีเข้าไปบอบริโตบาติติโน
Di Don Bobrelli.
อ่ะเสียงภาคมา แล้วก็กุบโรฟรุติดิวเพียทั้งคู่เลยอ่ะ เอาเป็นว่าผมเป็นมาเฟียแล้วกันนะ มาเฟียหาดใหญ่อ่ะจังหวะนี้อ่ะได้เวลาตายแล้วแหละฝั่งนู้นมาเน่มีแบบมีแบทมา โอ้3 รุม 2อ่ะอ่ะละมาเน่เบคอนอย่าหนีอย่าหนีมาเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้หนีไปไหน ตัดโค้ง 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 ตัดโอ้ยโอ้ยทำไมจู่ๆมันก็แหลกแบบนี้มันแหลกได้ไงอ่ะตัดเรียบร้อยอ่ะตายหนึ่งอ่ะคนนี้ยอมแพ้เหรอพี่หมด passion เหรอหมด passion อะไรอ่ะผมดักนี้ดักดักโอเคเรียบร้อย เต้นเท่ๆอ่ะพี่แกมันถอดใจไปนานแล้วนะเบคอนแค่รู้ว่า3 รุม 2ก็จบไปแล้ว อ๋อเราสามารถปลดล็อกอาวุธได้เนี่ยอ๋อคือแบบอาวุธมันไม่ใช่แบบตามฝั่งแต่ว่าเราจะต้องปลดล็อกเอาเองอ่ะตัวเดิมอีกละไอ้บลตีโนกับโอ้คาปิบโนโคโคซีเนี่ยเพื่อไม่ให้ซ้ำกับอันเดิมนะฮะมาในฝั่งนี้เลยผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณอ่านชื่อทุกตัวถูกได้เนี่ยสำหรับไอ้มีมนี้นะคุณดูมนะฮะ <laughs> คุณแบบเป็น Gen Alpha ที่ดูมากๆนะคุณแบบไม่รอดละคือแบบมันเป็นมีมที่ไม่รู้ว่าดังได้อีกท่าไหนอะแต่ว่ามาแล้วอะหนีไปไหนอะมานี่ hitbox มันเล็กมากอะแต่ว่าตีมาเดี๋ยวนี้ตี cut corner จังหวะนี้ดักเรียบร้อยอะรวยเลย ว่าแต่เราจะเอาอาวุธใหม่ยังไงเนี่ยอ๋อคือโอเคโอ้โห69 Robux แล้วเงินเราไปทำอะไรอ่ะอ๋อเปิดตรงนี้อ่ะลองเปิดดูแล้วกัน skip ยังต้องใช้เงินอีกเหรอเดี๋ยวนะ <laughs> โอ้โห อ่ะเราได้กระดูกปลามาซึ่ง damage น่าจะพอๆกันนะแต่ละอันถือว่าโอเคนิดนึงอ่ะเมื่อกี้มันอะไรกับอะไรนะอันนี้คือซูเปอร์ซูเปอร์ซูเปอร์เนี่ยกับ เพนากินี่คาซิโน มาลายอะเท่กว่าเยอะเลยอะมา เริ่มสู้กันน่ะโอ้จบละโปรดตายสักคนหนึ่งขอร้องตาย please โอเคขอบคุณมากอย่างน้อยก็ตายคนหนึ่งอ่ะแล้วก็เบคอนแกไม่รอดแล้วโอ้ยบราบราพัตเตอร์พินกับคาปูชิโน่แอสซาซิโนโอเคท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าผมจะเลือกข้างไหนอ่ะได้เวลาละไม่มาเรียบร้อยอ่ะ มาดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่าโอ้ map เมื่อกี้ค่อนข้าง entertain เกินไปนิดนึงนะฮะมาที่ map ที่2กันบ้างนะตาลาลิโลตาลาลาล่า RNG เป็นโซ RNG เวอร์ชันแบบดีกว่าหรือเปล่าวะลองเข้าไปดูซิไอ้นี่คนเล่นเยอะพอสมควรเลยนะเยอะกว่าแบบ map Brainrot หลายๆ map
Pipì potato! Hook, hook, hook!
เดี๋ยวนะปิดเพลงยังไงเหมือนจะปิดไม่ได้โอ้โหแล้วมีแบบมี game pass unlock all ด้วยอ่ะปลดล็อกทุกอย่างเลยอ่ะมันคุ้มไหมเนี่ย UI ระดับแบบทีมชาติอ่ะ Oh my god Barbarino Esbatini ว้าวแล้วเรา auto roll ได้ไหม โอเคเราสามารถ auto ได้ถือว่าดีอยู่และ fast roll ได้หรือเปล่าโอ้ game pass ว่าแล้วอ่ะโอเค โอ้พระเจ้าทุกคนผมได้ราสเบอร์นี่ซุคุมินิปุรีเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวใส่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันเรียงกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะคือตรงนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยคือแบบเป็นตัวหาง่ายแล้วตรงนี้เป็นตัวหายากและลงมาอีกทีหนึ่งกลายเป็นตัวหาง่าย ฮะ เอาเป็นว่าใส่เข้ามาว้าวมาแล้วอ่ะ โอ้ โมเดลอ่ะส่งเสียงดูสิ
Sukpunilli. Sukpun sukpun sukpunelli. Il toro pomodoro.
ต่อไปเป็น Find the Italian Brainrot นะฮะน่าจะ ดีกว่าหรือเปล่ามี45 Brainrot สินะได้เวลาไปตามหากันแล้ว เออพี่นี่คือจะปั้นโมเดลหน่อยเหรอครับพี่ปั้นโมเดลแบบนี้เลยเหรอแต่ละอย่างซ่อนเนียนมากๆเลยอ่ะไม่เห็นเลยเนี่ยกูฟุตรานี่ซิโคปินี่แล้วก็อันนี้มันคือแกะใช่ไหมแกะจักรวาลสักอย่างมีเท้าด้วยอ่ะลาวาค่าซาทูโนซาลูติริน่าว้าว oh my god map ต่อไปนะทุกคนเรามาสู้กับตูลูลูตาลาล่าว้าวมาแล้วอ่ะโมเดลปืนถือว่าดีอยู่เนี่ยแต่น่าจะเป็น free asset <laughs> อ่ะ น่าจะเป็นแบบที่ absolute cinema ระดับหนึ่งเลยเนี่ยวันนี้พี่ทหาร oh my god ตูลูลูตาลาล่ามาแล้วอ่ะมี auto fly ในมือถือนะโคตรสะดวกเลยอ่ะ oh my god นี่มันทุงทุงทุงอ่ะเอาทุงทุงทุงไปไหนแล้วอ่ะยิงอ่ะยิงไอ้นี่ทุงทุงทุงอยู่ไหนทุงทุงทุงอยู่นี่ทุงทุงทุงพี่แกไม่จะมาตีผมเลยฮะเขา ignore ผมไปแล้วอ่ะผมสามารถเปิดสเกลได้ด้วยอ่ะผมเปิด barrier oh my god ผมวิ่งเร็วมากๆผม dash ได้โอ้ โอ้คาปิบาร่ามาแล้วอ่ะ oh my god ยิงเร็วอ่ะ อะเฮือ ช่างน่าเศร้า <coughs> สุดท้าย The White Italian Brainrot อ๋อ นี่เป็นบ้านที่เราคุ้นเคยมากๆเลยเนี่ยไอ้บ้านนี้มันโดน reuse มากี่รอบแล้วคือประมาณล้านรอบอ่ะโอเคไหนคือ brainrot oh my god ตูรู้ตันล่าตามผมไปแล้วอ่ะไม่นะเออแล้วมันไม่คิดจะกระจายกันด้วยนะมันแบบมันอยู่ที่เดียวกันเลยอ่ะลงมา oh my god ผมเจอกาฟิซิโนกับตู้เย็นอีกแล้วโอ้ยอันนี้คืออะไร อันนี้ obby อ่ะ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะโชว์ความโปร obby ให้ดู หนึ่งทีอ่ะสองทีอ่ะสามทีอ่ะและสี่ทีห้าที ตรงนี้เทคนิค ระดับโลกเดินไปแล้วอ่ะ ตรงนี้ ต้องเป็นสีฟ้าแล้วก็เชิบ ฮะ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ oh my god แล้วตรงนู้นมีพีระมิดด้วยนะฮะได้เวลาไปที่พีระมิดกันแล้วตอนนี้ brainrot กำลัง oh my god กำลังจะบอกว่ามันโดนดึงความสนใจอยู่ไม่นะผมกำลังจะตายแล้วอ่ะอ้าเฮือ โอเคทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โอ้ตู้เย็นอะไรตรงนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปคอนเทนต์ฟาร์มนะฮะผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรดีนะก็เลยลองมาเล่นแบบนี้แล้วกันเห็นว่ามันดังดีแล้วก็มันมีคนหนึ่งทำนะฮะมันแทบจะไม่มีสาระเลยแต่ว่ายอดวิวมันโคตรเยอะก็เลยทำตามบ้างดีกว่านะไปคลิปด้วยบรรยากาศสวยๆนะฮะโดยการโดนตู้เย็นแค่มันเกิดแบบนี้นะก็ถ้าเกิดเป็นความเป็นไงก็สามารถบอกกันได้นะฮะถ้าเกิดคุณอยากโชว์ว่าคุณดูมากขนาดไหนเนี่ยก็สามารถลองไล่รายชื่อแต่ละตัวละครของ Italian Brainrot เนี่ยในใต้คอมเมนต์ได้นะสำหรับวันนี้ ผมไม่ตายฮะ oh my god มีโอกาสเดียวนะฮะ โดดออกหน้าต่างเพื่ออิสรภาพไป